รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สินค้าทางการเกษตรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของไทยนั่นก็คืออ้อยครับอ้อยที่ให้ความหวานไปทำน้ำตาลไปแปรรูปต่างๆอีกมากมายเลยวันนี้มาดูครับว่าประเทศไทยณปัจจุบันสามารถผลิตอ้อยได้ ปีละมากขนาดไหนและอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในโลกยุคปัจจุบันครับ อ้อยก็เป็นพืชผลทางการเกษตรที่หลายชาติทั่วโลกนิยมปลูกกันนะครับแต่ชาติที่ปลูกอ้อยกันมากๆ10 อันดับแรกของโลกยุคปัจจุบันนั่นก็คืออันดับ 10 สหรัฐอเมริกาผลิตอ้อยได้ปีละ 30 ล้านตันอันดับ 9 กัวเตมาลา 34 ล้านตันอันดับ 8 โคลอมเบีย 35 ล้านตันอันดับ 7 ออสเตรเลีย 37 ล้านตันอันดับ 6 เม็กซิโก 57 ล้านตันอันดับ 5 ปากีสถาน 73 ล้านตันส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ 4 นะครับในฐานะประเทศที่ผลิตอ้อยได้มากถึง 103 ล้านตันตามอันดับ 3 มาติดๆคือประเทศจีนที่สามารถผลิตอ้อยได้ปีละประมาณ 104 ล้านตันส่วนอันดับ 2 คืออินเดียผลิตอ้อยได้ปีละ 306 ล้านตันส่วนประเทศมหาอำนาจในการผลิตอ้อยได้มากที่สุดในโลกยุคปัจจุบันอันดับหนึ่งนั่นก็คือประเทศบราซิลครับที่ล่าสุดจากข้อมูลเมื่อปี 2017 บราซิลสามารถผลิตอ้อยได้มากถึง 759 ล้านตันเชียวละครับ นั่นแหละครับ 10 ประเทศมหาอำนาจผู้ผลิตอ้อยรายใหญ่ที่สุดในโลกยุคปัจจุบันซึ่งไทยอยู่อันดับที่ 4 ด้วยนะครับ